ออกงานพร้อมกับน้องบิวณัฐพลแล้วก็น้องชิงชิง kkharittha เรียบร้อยแล้วนะคะในงานทอยแก่นคนทำสื่อครั้งที่
เออ
8 ค่ะ งานนี้นะคะเป็นการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลค่ะ จัดโดยสมาคมสภาวิชาชีพ กิจการแพร่ภาพและกระจายเสียงประเทศไทยนะคะ บอกเลยว่า skill การเล่นโบว์ลิ่งแต่ละคนไม่ธรรมดา นี่เป็นไง
โอ้โห บิวใช้ได้
นี่ หนึ่งในนั้นนะมีคนแซวตัวเองด้วยว่าผลิตภัณฑ์ความสะอาดต้องเข้าแล้วนะคะ เพราะว่าล้างท่อเก่งมาก ก็คือโยนเท่าไหร่ไม่ล้มสักทีสงสัยจะเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ
<laughs> ชิงชิงหรือเปล่าชิงชิงหรือเปล่า
ถือว่าก็ได้มาร่วมสนุกกันนะคะ เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะนำไปดำเนินกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ของสมาคมต่อไปด้วยค่ะ
นี่ไงผมเจอแล้วนักเจ้าแห่งการล้างท่อ ชิงชิงนี่เอง
ก็จริง ๆ แล้วเราก็เป็นตัวทำคะแนนครับ นี่ก็ตัวทำคะแนนเหมือนกันทำคะแนนเสียทำคะแนนเสีย
ผลิตภัณฑ์แบบทำความสะอาดเข้าได้ เพราะว่าล้างท่อสะอาดมาก
ยอดเยี่ยมมากๆ
เยี่ยมจริง
เยี่ยมจริงๆ เป็นครั้งที่สองของชีวิต ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ครั้งที่สองก็แบบว่าค่อนข้างยากแล้วก็แบบว่าเหมือนมาแบบร่วมสนุกกันมากกว่า
จริง ๆ แล้วงานเนี้ย เขาไม่ได้ซีเรียสเนี่ยมันเหมือนแบบสนุกสนานกันเนาะ มาเหมือนมาพบปะกันมากกว่าครับ กับพวก
ถ้าเห็นคะแนนตัวเองก็ซีเรียสอยู่นะ
ผมเคยไปปีหนึ่งงานนี้แหละน่าจะเป็นปี2
เป็นไงคะ
ปีก่อนผมเหมือนชิงชิงเลยครับ <laughs> ล้างท่อเก่งมาก
ไอ้อย่างนี้ต้องนัดกันไปซ้อมมือหน่อยละ
ใช่ถ้าเกิดว่าอยู่ทีมเดียวกันก็คือจบ
อ่ะ
เรียกว่าล่มเลยคว่ำเลยนะฮะ
<laughs> พูดถึงน้องบิวแล้วเรามีอะไรกันต่อคะ
แน่นอนเมื่อกี้บิวกับชิงชิงใช่ไหมครับตอนนี้เขาก็มีผลงานคุ้งเสน่หานะที่หลายๆคนก็แบบผมติดตามแล้วผมว่าสนุกทั้งฮาทั้งตลกมี
ค่ะ อ้าว ใช
หลายร่สชาติหลายอารมณ์ให้ดูกันนะครับนี่แหละนะเป็นมารสีคนสวยแห่งราชโด
ค่ะ อืม
ไม่ต้องบอกอย่างนี้นะครับซึ่ง ผู้ที่ชิงศึกครั้งนี้นะครับก็คือหนุ่มผมยาวคนนี้
ใครอะ
นะดูออกไหมครับว่าเป็นใครดูดีๆดูดีๆลอง
ใครอะ ดูไม่ออกจริงๆใครอะ
มองข้ามวิกและหนวดเข้าไป
หนุ่มบิวเหรอ
ใช่ครับผมโอ้โห
โอ้โห เนียนเชียว
เขาคือบิวณัฐพลที่ลงทุนนะฮะปลอมตัวใส่วิกติดหนวดไม่ให้คนอื่นจำได้นะว่าเป็นใครมาแข่งกับเติร์กณชนนท์นะครับ
ค่ะ
การแข่งขันที่ว่าก็คือแข่งกันจับปลาครับผม เบื้องหลังนี่อาจจะดูทุลักทุเลนิดนึงนะครับเพราะว่าทั้งบิวและเติร์กเนี่ยไม่ค่อยถนัดแต่บิวเขาบอกว่าที่ไม่ถนัดกว่าการจับปลาก็คือไม่ถนัดปลอมตัวเนี่ยแหละ
คือ
ต้องมาแบบเหมือนแบบมัน
ใส่หนวดใส่วิกนี้เนาะ
อาจจะรำคาญหรือเปล่าหนวดหรือวิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่านอกจากหนวดกับวิกแล้วก็สำเนียงที่การพูดด้วยเขาผมไม่รู้ว่าจะต้องเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนสำเนียงยังไงอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังบิวพูดดีกว่าครับ
ค่ะ
คนอย่างผม เรื่องผู้หญิงไม่เคยยอมใคร จะเอาเสียงไหนดี สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เป็นฉากที่มาราศีแบบว่าโดนแย่ง เพราะมาราศีสวย พูดไม่ออกเลย ลืมบทเลย เพราะมีผู้ชายมาแย่งอ่ะ
เลือกใครดีอ่ะ หนักใจเนาะ
อ๋อเป็นยังไงล่ะ มันเลือกยากนะ มันต้องเป็นคนสวยก็แบบนี้แหละครับ จริงๆครับแต่ว่ายังไงก็ต้องเลือกนะฮะถ้าให้เชียร์ก็ต้องเลือกไอ้หนุ่มผมยาวคนนั้นนั่นแหละ
เนี่ยอ่ะนะเชียร์แล้วเรียบร้อย
เชียร์แอบเชียร์นะที่ผมว่าคู่นี้น่ารักนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ ฉากนี้ในละครคุ้งเสน่หาครับ เย็นนี้ 18:45 น.ครับทุกคน
ค่ะ แล้วก็ปิด